มี
เนี่ยคือแบบ
เพราะพวกเธอต้องทำของหวานนะ
อร่อย
ต้องเฮ้ยใครจะขูดมะพร้าวกูถามก่อนใครจะขูดมะพร้าวเออเอาขูดมะพร้าวเออผ่ามะพร้าวใคร
เผาหนูไม่ผ่า
นี่เออโอ้เออเอาโอ้ยกิ่งเลยนี่
เดี๋ยวแม่
ขูดมัน ปอกมันหั่นมันมีปอกมันหั่นมันอีก
เดี๋ยวคั้นน้ำมะพร้าวให้
นี่โอ้
เดี๋ยวหนูหั่นให้
เยอะ
ซื้อมะม่วงเลย
งั้นเองเปิด
เพราะ ไหนนะ
ปอก
เออเดี๋ยวมันต้องปอกแล้วกอสับแล้วกอรอน้องอีก ด้วย
ได้กำไว้ทำไม
ไอคิวไปไหน
ไปห้องน้ำครับ
นี่ห้องน้ำ
พิงเห็นน้ำผมไหม
คิวทำไมต้องประเดิมห้องน้ำตลอดเลย
เค้กเอาไปกินทุ่งนาก็ได้เนาะ
ข้างหลัง
ทุ่งนาก็ได้มีดบางยาวๆอยู่เยอะอยู่ อยู่ในห้องลงไปหามีดอีก
เราจะหายังไงให้ได้ครบน้อง
ไม่ต้องก็น้องเอาแต่ไว้เรากับเราเนาะ เราไปก่อนอยู่แล้วดิ น้องไปที่หลัง เราไปเตรียมไว้น้องไปบ่าย
ตามเอาน้ำให้เราหน่อย
เพราะครูเนี่ยเขาก็จะต้องไปงานผอ.ด้วยตอนเย็น เห็นไหมให้ครูขนโต๊ะไปด้วย น่าจะกลับมาส่งเรียนก็ได้ไปต่ออีก วันนี้เราใส่จะไม่ได้เรียนหรอกได้สอบหรอก
วันอังคารก็ได้
แต่หนังสืออ่านเองนะ เพราะว่า มีหนังสือเยอะก็อ่านจบก็เปลี่ยนกันมาเอาใหม่อยู่ในห้อง เพราะว่า
ของหนูไม่มี
ฮะ
ของหนูไม่มี
โอ้เยอะแยะในกล่องก็มี
มันโต๊ะเขาก็มี
ในกล่องก็มีในชั้นก็มี
ไม่เอาหมด
อ่านไปทีละเล่มเล่มไหนเราอ่านแล้วก็เปลี่ยนใหม่
หนูอ่านเล่มสี
ไอพิม
ไอ้สีเขียวมันพอจะอ่านจบได้ตั้งนานแล้วเพราะกูให้ทุกคนใช่ไหม
หนูอ่านสีม่วงเล่มใหญ่ๆ
มันมีสอบเข้าม.1เยอะแยะ
ใช่ว่าไง เขาไปเล่นสีแดง
แต่เอาไอ้สีวิชาก่อนส่วนสังคมเดี๋ยวคุณจะติวให้สังคมนะ
สังคม
เดี๋ยวพาทำเลย
แต่ว่าประวัตินี่แหละจำพระพุทธเจ้าเลยเหรอด้วยปา
ไม่ยากนั้นหรอกเขาสอบ มันประมาณ20ข้อ
ได้19ข้อถือว่าดี
โอ้ผู้หญิงโทรมาอย่าลืม